อ่ะกลับมาอยู่ในด่านวงกตของแม่มดด่านสุดท้ายครับ เจ้านี่รู้สึกว่าจะเป็นแม่มดแห่งสวนดอกกุหลาบปะน่าจะใช่ครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป มาครับมาครับด่านที่หนึ่งครับให้ฉันแนะนำตัวหน่อยแล้วกันนะ โอเคไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป มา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 อ๋อรอบนี้ผมเอาตัวใหม่มาเล่นด้วยเนาะตัวที่เพิ่งสุ่มกาชาได้มา โอเคสวนดอกกุหลาบ เจ้านี่เลยครับอ่าน้องเคียวโกะครับผมน้องเคียวโกะเก่งกับสีแดงแล้วก็ดูแป๊บหนึ่งครับเก่งกับสีแดงลด damage สีแดงแล้วก็ผลักสีแดงครับผม อ่ะตีแม่มดด้วยเนาะโอเคประมาณนี้ครับปะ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 ไป อ่ะได้อยู่ครับเดี๋ยวลองปล่อยน้องเคียวโกะมาดูหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคไหนๆก็ได้มาแล้วครับไปครับน้องเคียวโกะอืมใช้หอกสินะสาวน้อยเวทมนต์ที่ใช้หอกครับผม อีนี่ไงเจ้าแม่มด แม่มดอะไรวะนั่นน่ะแม่มดดอกกุหลาบ อ่ะไปครับน้องอ่าชื่ออะไรนะลืมไปแล้วไม่รู้อะโอเคไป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 สลามไปครับผม อ่ะเรียบร้อยแม่มดมันก็ตายง่ายเหมือนกันนะเนี่ยโอเคโอเคโอเคกระดานแรกเนี่ยเนาะจบแล้ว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 ตีไปโอเคครับผมจบที่เรียบร้อยครับไปด่านต่อไปครับ โอเคปล่อยใครไปดีอ่ะอ่าสลามไปเลยแล้วกันนะครับไปงับหน่อยเร็ว แล้วก็โฮมูระน้องโฮมูระคุงมาโดกะครับประมาณนี้ครับผมไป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 แคนแคนไปครับ มาละเจ้าแม่มดดอกกุหลาบครับ ไปสลามงับสักทีสิเร็วน้องงับหน่อยสลามเออนั่นแหละโดนไปอ่ะเคียวโกะไปครับ ได้อยู่ครับเจ้าแม่มดบ้านนี่มันตีไกลไหมอะถ้ามันตีไกล แล้วมาโดกะผมเลยไม่ได้นี่ผมจะสวยเอาแล้วเนี่ยด่านที่ด่านที่สี่มงกุฎเนี่ย โอเคครับไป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 รีบจบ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 โอเคเรียบร้อยครับเจ้าแม่มดดอกกุหลาบ แต่มันก็ไม่น่าเก่งขนาดนั้นป่ะเพราะว่า ผมไปเคลียร์ข้างบนมาแล้วอะ <laughs> เรียบร้อยครับผมจบไปที่เรียบร้อยครับไปด่านต่อไปครับเอ่อเอาใครไปดีอะโฮมูระละกันนะครับ ปะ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 ไปไปขวางให้หน่อยเร็วแล้วก็มาโดกะคุงครับผมมันสลามไปครับไปกัดสักทีซิแคนแคนครับผมไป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  โอเค ยิงไปดีมากน้องอ๋อเรียบร้อยครับเคียวกะไปเลยครับผมเคียวโกะดิเคียวกะคืออะไรครับเอาไปจบบ้านมาเลยโอเคเจ้าแม่มดมาละรีบไปเคลียร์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 แล้วมีตัวสีแดงเนี่ยนะ สวยดิอย่างนี้เคียวโกะผมก็กินนิ่มดิ โอเคไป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 รีบไปจบเลยรีบไปจบเลยเจ้าแม่มดบ้านั่น ไปครับเจ้ามาโดกะไปเพิ่มครับผม โอเคเคียวโกะยิ้มไปเออนั่นแหละแต่เคียวโกะตีเบาอ่ะอ่าเดี๋ยวอัพไปสี่สิบเลยดีไหมก็ไม่ค่อยมั้งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้งตัวเวนเนี่ยโอเคโอเคโอเคปาปาสลามไปเพิ่มครับผมปืนใหญ่ไปครับ ประมาณนั้นนะครับใกล้จะจบละใกล้จบละใกล้จบละโอเคแม่มดกระเด็นแล้วครับผมน่าจะใกล้แล้วครับน่าจะใกล้ละตีไปตีไปทุกคนตีไปเอามาโดกะไปเพิ่มครับจิ้มไปเคียวโกะโอเคครับเรียบร้อยครับจบบ้านเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยได้มาเป็น ได้มาเท่าไหร่อ่ะได้มาสองแสนครับผมไปต่อครับ อ่ะโอเคครับผมมาอยู่กันที่ด่านที่สี่ครับเอ่อ is in order อยู่ในระเบียบเหรอไม่รู้เหมือนกันครับไม่เคยดูด้วยดิ อ่ะมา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 ไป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 ดูซิว่าเจ้าแม่มดบ้านนี่จะตีโดนมาดุกะไหมถ้าตีโดนนี่เล่นยากเลยเนี่ยโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ แปลว่าตีโดนไหมนะไม่รู้กันอะน่าจะตีไม่โดนมั้งโอเคครับสลามไปงับสักทีสิโฮมูระไปครับผมกัดเลยน้องงำดีมาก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  โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าเอามาดุกะไปเพิ่มครับผมสลามไปเพิ่มครับเคนแคนไปครับผมเจ้าตะกล้องครับไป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 ดึงดึงไปครับไปขวางให้หน่อยเร็วสีขาวเยอะนะเนี่ยด่านเนี้ย ไหวอยู่แหละไหวอยู่ไหวอยู่เออโดนแคนตบไปดีมากครับสลามไปเพิ่มครับผม ไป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 โฮมูระไปครับซัดไปดีมากครับผมป่าตังหนึ่งรอบครับอ่ะเดี๋ยวรอปล่อยเจ้าเคียวโกะเลยแล้วกันนะครับ ปาปาปามาดูกะไปเพิ่มครับผมอ่ะประมาณนี้ครับรอเคียวโกะรอเคียวโกะรอเคียวโกะ อ่าอ่าผมว่าน่าจะไปเก็บร่างจริงของโฮมูระก่อนนะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บเลยอ่ะอ่าเดี๋ยวเขาไปเก็บแล้วกันนะครับ ไปครับเจ้าเคียวโกะครับผม โอเคโอเคโอเคสลามไหมครับผม อ่ะถึงจะมีเคียวโกะแต่ว่ามงกุฎที่สี่ก็ไม่ได้ใช้เนาะเพราะมันห้ามใช้พวก uber rare อยู่ดีครับ น่าได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเคียวโกะตีอ๋อไม่ใช่นี่หว่าสลามมันตี wave หรือว่าเคียวโกะตี wave ครับผมตกใจเก้อเลยครับเออนั่นแหละตีไปตีไปตีไปจนกว่ามันจะตายครับผมจิ้มไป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  จิ้มเออนั่นแหละอ๋อตายยังโอเคครับเจ้าแม่มดไปเกิดเป็นที่เรียบร้อยครับไปจบบ้านเลยไปจบบ้านเลยปืนใหญ่ไปก่อนครับอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็น สามแสนห้าครับผมเยอะเหมือนกันนั้นเนี่ยไปต่อครับ โอเคครับผมมาอยู่กันที่ด่านสุดท้ายครับเอ่อทิโล final ตอนจบของทิโล ชื่ออะไรวะเนี่ยชื่อตัวละครหรือชื่อบ้าอะไรไม่รู้เหมือนกันครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดองตังเลยแล้วกันนะครับถ้าเจ้าบ้านนั้นยังไม่ออกมาป่อตังครับป่อตังครับโอ้ขอรีบมาจังเลยอะแล้วผมเอาตอนยอนมาด้วยโอ้ยแล้วปล่อยสีดำมาเพื่อโอเคไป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  เดี๋ยวค่อยแก้มือตอนสองและสามมงกุฎแล้วกันนะครับ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เคียวโกะไปเลยแล้วกันนะไป ไว้ตีบอลเนาะเคียวโกะเนี่ยมาแล้วเจ้าบอสมานั่นอ๋อแล้วที่เหลือก็เป็นสีดำทั้งนั้นเลยครับอะตอนย้อนไปครับผมถึงจะไม่ได้ตบสีดำแต่ก็ได้อยู่ครับอย่างน้อยก็มี damage นะตอนย้อนเนี่ยปาดไปดีมากน้องโอเคนั่นแหละจิ้มไปจิ้มบอสไป อ่ะจนกว่ามันจะตายเขาเออนั่นแหละโดนเคียวโกะไปดิ ตีไปตอนย้อนดีมากน้องถึงจะไม่ค่อยเข้าก็ตามครับเคียวโกะจิ้มไปน้องเคียวโกะจิ้ม จิ้มเออโดนไหมนะเฮ้ยน่าจะโดนอยู่ครับแต่เหมือนไม่โดนครับผมโอเคครับกระเด็นอีกหนึ่งรอบครับเจ้าบอสโดนไปเคียวโกะจิ้มเออ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมาดุกะยิงไปน้องเออนั่นแหละโดนโดนปาดเรียบร้อยตายยังโอเคครับแตกไปที่เรียบร้อยครับผมไปจบบ้านเลยไปจบบ้านเลยไปจบบ้านเลยอ่ะมาดูกันครับว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่ครับจริงๆถึงบอสมันไม่ตายบ้านก็แตกอยู่ดีครับได้มาห้าแสนครับผมแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับผมอ่ะ ไว้เจอกันตอนสี่มงกุฎแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผมถึงมงกุฎที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอ่ะไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับด่านสุดท้ายครับผม โอเคครับมาถึงจุดจบอีกหนึ่งรอบครับ รอบนี้ผมเอา combo กระทืบแม่มดมาด้วยเนาะ มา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  ไหวยูไหวยูไหวยูแหละ โอเคเป่าตังครับเป่าตังครับอ่ะชนะเจ้าทีวีมาแล้วก็ไม่น่ายากครับด่านนี้ ชิวๆรอเลยรอเลยรอเลย โอเคเข้าสีดำมาก่อนเลยเนาะ ไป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 เจ้าเต่าไปครับผมอ่ะ bomber ไปวางให้หน่อยหนึ่งทีตบไปน้องหมีดีมาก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 อ่าไปครับไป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  โอเคได้อยู่ครับเออแหละตีไปตีไปดีมากครับดีมากครับ โฮมูระไปครับผมโอเคครับ ไปที่เหลือแค่รอบอสมันออกมาครับผมโอเคครับมาดูกะมาเพิ่มครับผม ได้โยนั่นแหละนั่นแหละโดน bomber หยุดเวลาแล้วก็โดนหมีตบไป ดีมาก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  โอเคครับโฮมูระไปเพิ่มครับผม ไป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 หรือจะปล่อยเจ้าอุลุลุนดีนะ โอเคอุลุลุนด้วยกันนะครับโอเคครับอุลุลุนไปเลยแล้วกันนะครับไป ไปจัดการเจ้าลูกน้องให้หน่อยแย่ละมันเข้ามาแล้ว ไม่ดีเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยแพ้ลูกน้องครับไม่ไม่แพ้หรอกบอสอะแพ้ลูกน้องนั่นแหละวิ่งเข้ามาใส่ไม่พักเลยครับดูดิโอ้โห ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่เออเจ้าเต่าไปครับผมไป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 ไม่น่าไหวอ่ะเจ้าเต่าอ่ะอ๋อฮอ น่าจะโดนนั่นแหละเรียบร้อย <laughs> ยังไวเลยครับผมโอเครีบเคลียร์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 ลูกน้องเร็ว เร็ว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 โอเคครับเรียบร้อยต้องรีบเคลียร์ลูกน้องอ่ะไม่งั้นไม่ได้ยิงฟรีแน่นอนครับผมมาดูกะไปครับผม โอ้ยลูกน้องมันน่ารำคาญเกินโอเคยิงไปดีมากค่อยๆเคลียร์ไปครับถ้าเคลียร์ลูกน้องได้ผมก็ชนะแล้วเนี่ยไปไปไปมาดูกะไปเพิ่มครับผม โอ้ยดูดิลุงงี้เอาปืนใหญ่ slow มาก็ดีครับผมจะได้แบบตีฟรีๆครับ อ๋อรีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์รีบเคลียร์เออนั่นแหละอ่าเรียบร้อยเหลือแค่แกคนเดียวสินะเจ้ากอริลล่าคุงอ่า รีบเคลียร์เลยครับถ้าเคลียร์เจ้ากอริลล่าได้มาดูกะน่าจะได้ยิงฟรีละ เจ้าเต่าไปครับผม โอเคโอเคโอเคอ่ะประมาณนี้ครับอ่าโดนละโดนละเจ้าบอสโดนยิงฟรีละมาโดกะไปเพิ่มครับผมโอเคโฮมูระก็อึดเหมือนกันนะเนี่ยเวลาได้ อ่า combo นักฆ่ามาเนี่ย โอเคได้อยู่ครับได้อยู่อ่ะโฮมูระไปครับผม ยิงไปมาโดกะยิงฟรีไปโอเค <laughs> ชิวๆครับชิวๆครับอีเวนต์นี้เหลือแค่ด่านเดียวครับน่าจะเป็นเจ้าแม่มดที่เป็นของโฮมูระปะไม่รู้เหมือนกันอะ เออเหลือแค่ตัวนั้นตัวเดียวครับ หมายถึงแม่มดที่ได้ร่างจริงโฮมูระนะครับ โอเคน่าจะจบแล้วครับเร็วโดนจิ้มเรียบร้อยโอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาได้อะไรอะด่านพิเศษครับผมแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับโอเคครับเดี๋ยวไปแถมอีกหนึ่งด่านแล้วกันนะครับไป อ่ะแถมด่านนี้แล้วกันนะครับ การขุดของจักรพรรดิดีสามครับผม อ่ะไปครับ ด่านที่หนึ่งครับ โบราณคดีสามศูนย์หนึ่งครับ วางแผนครับผม ไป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 รีบเล่นครับ รีบเล่นครับ จะได้รีบเคลียร์รีบจบครับผม มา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 ดูซิว่าจะโหดไหม ปกติมันก็ไม่ค่อยโหดหรอกครับด่านแรกเนี่ยเป่าตังครับผม มามีเจ้าเอ่อกระต่ายครับผม รู้สึกว่าฟ้าผ่าด้วยแฮะ น่ารักมาเร็วน้องกระต่ายมาเร็วมาเร็วมาเร็วไปครับเจ้าแคนแคนครับผม ไปตบให้หน่อยเร็วน้อง ไปเคลียร์ฟาร์มตังฟาร์มตังปั๊บโอเคครับได้ตังมาละเป่าตังอีกหนึ่งรอบครับ มาดูซิว่าบอสมันจะเป็นตัวอะไรครับ โอเค มีเอาตัวรอดด้วยแฮะอ่าบอสมาละ โอเคบ้าอะไรวะนั่นอะเฮ้ยเป็นสีขาวใช่ไหมแย่ละไม่ได้มีตัวตบสีขาวด้วยดิ ดีจริงๆเลยเฮ้ยโอเคครับผมอิซานากิไปก็ไม่น่าชนะครับเฮ้ยมันตียังไงอะนะอ๋อตีเป็นสายฟ้าลงมาฟาดสินะ โอเคได้อยู่ครับอืมแรงเหมือนกันนะเนี่ยอิซานากิครับผมไปสลามไปครับ ได้อยู่แหละได้อยู่แหละโอเคโอเคไปกัดสักทีสลามงำได้อยู่อิซานากิจิ้มสวยน้องโอ้โหบ้าอะไรวะนั่นอะเฮ้ยโอ้โหมีปักเป้าเลลิก <laughs> เรียบร้อยโดนเผาโดนเผาจะปักเป้าโดนเผาเอาวิญญาณไปครับผมผลักไปดีมากครับแคลรี่เผาไปโอเคกิ้งมาดิปักเป้ากิ้งมาดิกิ้งมาดิน้องโง่ไม่กิ้งมาโอ้เรียบร้อยมากิ้งตอนที่แบบอืมแคลรี่ไม่ได้เผาแล้วโอเคโดนโดนโดนน่าสวยอีกแล้วอาหาแคลรี่งับไปสลามดีมากเผาไปโอเคครับเจ้าปักเป้าไปละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่าเจลลี่ลินครับผมต้องรีบปล่อยแหละอ่าลิกิครับไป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 รีบเคลียร์รีบเคลียร์ เฮ้ยไม่ดีละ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 อ่าไปครับศัตรูไปครับผม โอเคปล่อยใครได้ก็ปล่อยไปครับตอนนี้โอ้ไม่ตายด้วยแฮะอึดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นตัวสีขาวหรือตัวบินนะ น่าจะตัวสีขาววะน่าจะใช่แหละโอเคไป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 เอาไซบอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไดโยโอ้โหมี buff damage ด้วยแปลว่ามันใกล้ตายครับอืมคงไม่ใช่ buff ตอนเลือดเหลือครึ่งครึ่งหนึ่งนะ ถ้าแบบนั้นก็เวอร์เกินครับโอ้โหปักเป้าลิลิกมาเพิ่มอีกหนึ่งครับอ้อเรียบร้อยหมดดงครับหมดดงครับหมดดงครับแคลรี่ครับผมงับสักทีสิงำดีมากดีมากดีมากอ่าเรียบร้อยโดนเต็มๆครับแคลรี่เผาไปเผาเผาก่อนน้อง โอ้ยอย่านะอย่านะโอเคครับได้อยู่ ได้อยู่สลามงับสิเอาปืนใหญ่ไปด้วยครับแคลรี่เผาดีมากน้องมาชนเร็วเจ้าลิลิกดีมากอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยบอสมันไปแล้วครับเหลือแค่เจ้าปักเป้าเนาะน่าจะจบแล้วครับ โอเคโอเคเจลิลินครับผมไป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 เผาไปแคลรี่เผาไม่โดนใครก็ซวยดีอย่างนี้โอเคครับปักเป้าก็ไม่โดนครับน่าจะโดนแล้วรอบนี้อ้อห่อไปอิซานากิไปครับ เผาไปเผาไม่โดนอีกแล้วโอ้โห เอาวิญญาณไหมครับผลักไปเออนั่นแหละโดนไปดิแคลรี่เผาให้โดนน้องเออนั่นแหละถ้าเผาโดนเนาะสวยไปดีปักเป้าน้องสวยไปดีโอเคครับเรียบร้อยครับจบละจบละดูซิว่ารอบนี้จะได้อะไรจริงๆก็ไม่น่าได้อะไรหรอกครับ อ่ะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็น ได้มาเป็นเอ่อวิตามินซีสามอันครับผมโอเคครับด่านนี้ก็จะหายไปละอ่ะคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ